ท่านผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งนี่วัยรุ่นรักภาษาไทยได้เฮเลย
ค่ะ อืม อ๋อ
นะฮะเพราะว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาเปิดพื้นที่ให้เด็กและเยาวชนแต่งเพลงแรป
ยังไง โอ้ มีคอนเซปต์ไหมว่าแรปแบบไหน
มีสิมาประชันกันมนต์รักภาษาไทย
อา
ปี 2ครับท่านผู้ชมฮะ
เฮ้ยเป็นยังไงอะ
ก็จะได้ช่วยกันผลิตสื่อปลอดภัยสร้างสรรค์ไง
อาอันนี้ดี
มาอนุรักษ์ถ่ายทอดความงดงามของภาษาไทย
ค่ะ
นะฮะในรูปแบบที่ใครถนัดแรป
จากเดิมที่แรปอาจจะพูดไม่ชัดอย่างงี้เหรอให้ออกเสียงชัด
คือก็พูดชัดนะเพียงแต่ว่าต้องมีความคล้องจองยากนะแรปอะ
เออ
มันต้องคล้องจองกันนะ นี่ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะคุณยุพาทวีวัฒนกิจบวรก็เชิญชวนเลยเด็กเยาวชนอายุขอไม่เกิน25นะ
ค่ะ
ส่งผลงานในนามบุคคลหรือเป็นทีมก็ได้ครับท่านผู้ชมีฮะถ้าเป็นทีมทีมหนึ่งไม่เกิน3คนนะครับ
ด ค่ะ
ส่งผลงานได้1ผลงานต่อ1ท่านหรือ 1ทีมเท่านั้นนะครับซึ่งต้องทำอะไรบ้างล่ะ
อืม
ทำเนื้อร้อง
อา
แนวเพลงแรปที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อมนต์รักภาษาไทยจะได้เห็นถึงคุณค่าความสำคัญของภาษาไทยนะฮะ ส่งเสริมอนุรักษ์สืบสานถ่ายทอดภาษาไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์สมบัติทางวัฒนธรรมของชาตินะครับก็สร้างทำนองและดนตรีตามความเหมาะสมเลยแต่ต้องไม่ละเมิดกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญานะครับ
อืม ค่ะ อาอันนี้ถูก
แล้วไงต่อนะ
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็ถ่ายทำคลิปวิดีโอค่ะสำหรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดนะคะคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะหรือว่าน้องๆที่สนใจนะส่งผลงานคลิปวิดีโอแล้วก็ใบสมัครการประกวดทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะได้เลยอืม
นะก็ส่งมาที่อีเมลนะครับท่านผู้ชมฮะ ขออีเมลเมื่อกี้นี้นิดนึง
ค่ะ ค่ะ
culture.scm@gmail.com อ่ะเราขึ้นให้ที่หน้าจอแล้ว
ที่เราขึ้นให้ด้านหน้าจอนี้นะคะ
ภาย
ส่งมา
ในวันที่ 7 กรกฎาคมนะ
มีเวลาด้วยนะ
ใช่ 16:30 น.นะฮะหรือเอาง่ายๆท่านเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันทางเว็บไซต์เราขึ้นให้ที่หน้าจอหรือสายด่วนวัฒนธรรมก็ได้ 1765 หรือทาง
ค่ะ
Facebook Page นะฮะกองเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมนะฮะเว็บไซต์นะฮะหน้าจอนะ
ค่ะ
www.surveillance.m-culture.go.th และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศ ทำคลิปวิดีโอมาได้เลยนะครับท่านผู้ชมฮะ
เนาะ ค่ะรีบๆส่งกันมานะคะ7กรกฎาคมค่ะก่อน 4 โมงครึ่ง